พี่น้องข่อยนำส่งลูกข่อย เนี่ยค่ะหลังบ้านเด้อ เนี่ยหลังบ้านจ้ะ นั่นทางเพิ่นไปทางเพิ่นมาเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เนี่ยทางไปทางมาของเพิ่น แม่กับลูกจ้ะ อืมเปิดไปไปละค่ะ นี่ละทางเพิ่นไปทางเพิ่นมาจ้ะ อืม มาเบิ่งนำกันจ้ะหมู่อืม เมื่อกี้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นแล่นหนีคน ก็เลยตามเพิ่นมาจ้ะ มาค่ะมาเบิ่งเพิ่นสิไปทางใด เออ มาเบิ่งนำกันเด้อเพื่อนเด้อ มาเบิ่งนำกันจะไปแล้ว นี่ลูกเพิ่นเด้อนี่ ไปแล้วจ้าไปแล้ว ไปแล้วจ้าเห็นบ่ล่ะ จับทันบ่หือเอ้ยเป็นตาฮักให้ลูก เป็นตาฮักให้อืมไปลูกไป จะค่อยมาใหม่เด้อ อืมโอ้ย เป็นตาฮักให้เฮ็ดจั่งใดสิเอาให้เบิ่งได้อืมหมู่เห็นบ่จ้ะนี่เนี่ยเปิดหน้าต่างออกเด้อจ้ะ เนี่ย เพิ่นยืนอยู่เทิงภูแล้วพุ่นน่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วพุ่น ไปแล้วไปแล้วตกใจ พุ่นล่ะค่ะทางเพิ่นมาบ้านเพิ่นเด้ออยู่ทางพุ่นพุ่น เห็นแต่ตูดขาวๆไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปยืนอยู่หันอีก อืม ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ความเคลื่อนไหวของเพิ่น ไปแล้วพุ่น นี่ค่ะหลังบ้านเด้อเพื่อนจ้าอืม นี่ค่ะ นี่ล่ะเฮือนเพิ่นบ้านเพิ่น ไปแล้วพากันไปแล้ว อืม เออ มาส่งลูก เมือบ้าน จ้านี่ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ อีกจักหน่อยก็อ่าใบไม้ก็สิงอกเด้อค่ะ ตอนนี้บ่ทันได้งอก อืมอาหิมะ หิมะบ่ทันแล้ว เดี๋ยวก็มาอีกจ้ะ เออ นี่แหละค่ะ จั่งค่อยว่า อั่น ธรรมชาติเพิ่น อั่น เอ่อ ธรรมชาติเพิ่นยุติธรรมเนาะค่ะเนาะ คันมันหลายไปเพิ่นก็ล้างออกให้ คันมันน้อยไปเพิ่นก็ เพิ่นก็มาต่อเติมให้เนาะค่ะเนาะ ต้นสนต้นนี้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยอย่างงามเลย อย่างงามเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะ เออบ่แม่น เอ่อบ่แม่นต้นไม้ตายเด้อค่ะเด้อ เอ่อ เพิ่นใบเพิ่นร่วงค่ะ เพิ่นพร้อมที่จะผผลิ เอ่อ งอกใบใหม่เนาะค่ะเนาะ เมื่อ เมื่ออากาศและอุณหภูมิเหมาะสมเด้อค่ะเด้อ สำหรับสนนี่เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ผลัดใบจ้ะ เพิ่นสิใบเขียวจั่งซี้ตลอดปีเลยจ้ะ เพิ่นสิอยู่จั่งซี้ล่ะ อืม สนก็มีหลายชนิดเนาะค่ะเนาะ สนต้นนี้นี่ดอกใบเพิ่นสิหอมหอมจ้ะ อืม ใบหอม เออ